สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในไอดีบากินะครับโอ้โหผมไม่คิดว่าผมจะได้นะ คือผมเกลือมานานยาวนานมากจริงๆนะครับ ตั้งแต่รอบของ เอ่อบาร็อกเนี่ย คือผมเสียรูบี้เปิดไปแล้วก็ไม่ได้นะ เปิดแต่ละรอบมาก็ไม่ได้นะ ไหนก็ได้แล้วลองเปิดตู้นี้หน่อยละกันนะครับ แล้วก็เกลือโดนแจกใบเหลืองไปเลยนะครับดวงดีเกินนะครับ ผมเปิดแค่สิบตัวเองนะออกเลยนะครับ แต่จริงก็ก่อนหน้านี้ก็เปิดไปเยอะอยู่แหละ โอ้โหรอบของบาร็อกผมเสียไปเยอะจริงนะครับ แล้วคือแบบหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ดองเพชรอีกเลยนะไอดีนี้นะมันก็เลยแบบว่า ไม่ได้ไปไกลเท่าที่ควรนะ ขอคิดก่อนว่าจะเอาแทนตัวไหนดี โยกเกียร์ประมาณไหน อ่า ก็ใครที่ ยังไม่รู้ว่าผมเกลือยังไงนะครับ ก็ลองย้อนไปดูได้นะ ก่อนหน้าที่ผมจะได้ไอ้บอสตัวนี้เนี่ยคือผมเกลือมากๆเกลือจัดๆนะครับ รอบของบาร็อกเป็นรอบที่ผมอยากจะแบบว่าร้องไห้นะคือ เก็บมาอย่างยาวนานอะตั๋วแล้วก็ รูบี้อะเปิดทั้งหมดไม่ได้เลยนะครับเลยนะผมก็เลยไม่ได้เก็บเดี๋ยวต่อจากนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมจัดเกียร์เสร็จแล้วละกันนะครับ
ได้ไปโยกเกียร์แล้วก็รั่วทำเอ่อ เก็บจุติแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ที่จริงชี้ๆมันยังไม่ถึงเวลาแหละแต่ว่าผมขี้เกียจรอแล้วนะ ผมก็เลย ไปแลกเอานะครับ ไป เนี่ยผมจะให้มันเป็นเจ็ดนะ เพราะว่าจะได้เหลือหนึ่งนะ เวลาจะได้มาตีบวก มันจะได้ตีบวกได้นะครับ เขาเรียกว่าไง เอาเอาพีเอาแบบตัวร้อยสี่สิบมาตีบวกได้ไง มันจะได้ได้เยอะนะ เขาเรียกว่าใช้อย่างคุ้มค่า ยัดไปเลยนะทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับ ตัวโกงมาก ผมบอกตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้วนะตัวโกงจัดๆเลยนะ ตัวเนี้ย ตรงนั้นก็ไม่ต้องเสียดายกบยัดไปเลยนะ โกงมาก ตอนนี้ผมให้เป็นโนหนึ่งเรื่องของ damage เลย โอ้โห ผมมีกบอีกตั้งเยอะ เรียบร้อย อัปเกรดผมน่าจะอัปเกรดได้เลย ฮ่า ได้เก้าดาวเลยอะ นี่แล้วผมก็จะมาทำแบบนี้นะทุกคน เฮ้ย เอาไม่ต้องใช้ก็ได้ปะเอ้ย เฮ้ย คุณรั่วละ คุณรั่วละ อะไรเนี่ย เวล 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 คุณรั่วละ รั่วละ เมื่อกี้อะไรครับเนี่ย แต่ผมตกอยู่ตาตุ่มเลยนะ ดีอัดคลิปไว้ โอ้โห ถ้ามีนี่ผมแจ้ง จี เอ็ม เลย ขอ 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 ขอชดเชยด้วย <laughs> แต่ไม่น่าเป็นไรหรอก ผมแค่หยอกเล่นนะทุกคน ไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นจริงก็รู้เรื่อง กระเบื้องแตก แค่นั้น โอเค ผมประหยัดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเวลาอัพเก้าดาวมันใช้เยอะนะทุกคนนะ งั้นเราก็ควรจะประหยัดทรัพยากรพยากรเอาไว้บ้าง เออไอ้พวกนี้เอาไปเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ เกม คุณจะบั๊กเยอะไปไหน โอ้โห มานั่งหาใหม่อีก ผมละมึน เออเจ็ด อืม <coughs> โอ้ย ขออภัยครับทุกคน ไปเลย โอ้ย อัปเกรด อืม เฮ้ย เงินหมด อดอัปเกรด แล้วผมกะว่าจะอัปเกรดในคลิปนี้ไปเลยนะ แต่ว่าเงินหมดตูด เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเงินอีกนะครับ ไม่ได้เสพพิเศษเลยต้องไปฟาร์มหน่อยนะ โอเค ไหนๆก็เสร็จแล้วไปเล่น พี พี สักหน่อยแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวให้ดู เอิ่ม ผมจัดทีมใหม่ด้วย บากิ แต่ไม่มี skill แล้วช่างมันแล้วกันนะ ไม่ใส่รี skill ไปเลย อืม ไม่ต้องมีรีตรงรี skill อะ อันนี้หรอ ผมว่าธาตุน้ำมีแล้วอะดิ เมื่อมีแล้วจริงหน้าแทนเนี่ย หน้าแทนนะเนี่ย เออ ขออนุญาตตรวจ ตรวจความเรียบร้อยเรียบร้อย ผม ผมเอา เอาบอสเข้าทีมตั้งรับเลยนะ <laughs> เป็นบอสยังไม่ได้อัพด้วยซ้ำนะทุกคน ทีมตั้งรับชนะเฉย โอเค มาลองดิ เฮ้ย บอสได้อยู่ทีมหน้าแรกก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างนี้ไปก่อน อืม แต่แร่หน่วงๆ ผมผมอะ เพราะว่าผมไปสลับให้เลมกับฟิตอัปเกรดท่าเรียบร้อยละ ผมสลับเกียร์แบบยกใหญ่มาก จนสิบรอบไม่พออะทุกคนคิดดูดิ รีเกียร์สิบรอบไม่พอต้องเอา เอาแบบห้าเพชรจากที่อัพบอสแม็กมาช่วยอะ ผมว่าดีขึ้นเยอะเลยนะ ได้บอสมาตัวเดียวนี่คือสยองชัด เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์สักนิดนึงแล้วกัน แต่ละตรงแต่ละตัว มีให้คงมีให้เห็น มา เริ่มจากฟิตก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ดิเลมดิ โอ้จำหลบมั่วซั่วหมดละ นี่นะ ใส่เป็นคาถานะ แล้วก็ใส่เป็นกางเกงชั้นเยี่ยมนะ ขอกางเกงชั้นเยี่ยมมาใช้ละ แล้วก็อันนี้ก็มีรถแร่เนาะ ผมก็เลยเรียกเป็นอัปเกรดธาตุไปเลย แล้วก็จะได้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็กลายเป็น
สี่สิบห้า เท่านะครับ หรือว่า สี่พันห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเป็นเกียร์ฟรีที่โอเคนะ ถ้าเทียบในระดับของเกียร์ฟรีผมมองว่าก็โอเคเลย อันนี้ก็อัปเกรดธงอัปเกรดธาตุนะครับ ลดลงลดแร่นะ นี่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ ต้า skill น่าจะเยอะนะ นี่ อืม stat ประมาณนี้ ผมจะชอบ balance แบบว่า ผมจะ balance ถ้าใครที่มาถามเนี่ยผมก็จะตอบไปว่าแบบ balance นะ ใครที่ถาม stat อะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกให้ balance หลบ skill ห้าสิบ แล้วก็ต้าน skill ร้อย แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามัน balance ได้ประมาณนี้แล้วที่เหลือก็แล้วแต่คุณเลยว่าจะเพิ่มค่า stat ไหน ถ้าหลบ skill เกินร้อยแล้วอย่างเงี้ยก็ไป balance ให้เป็นต้าน skill บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะ นี่ผมได้โยกอันนี้มาใส่ด้วย ลดแร่ลบ skill ลดความเสียหายชิ้นนี้ถือว่าโอเค เพราะว่าผมเอาชิ้นเนี้ยมาใส่ให้เลมแทนละ นี่ก็จะใส่อย่างนี้นะ แล้วนี้ก็ผมทำแม็กผมเลยใส่เกียร์ดีๆให้มันเลยนะ จัดเทสจัดเต็มอะ แร่มันก็เลยเยอะไปหน่อย เพราะว่าไม่ได้เป็นลดแร่สองจุดนะ เป็นลดแร่แบบเหนื่อยๆอ่ะ อืม มันก็เลยได้ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ใส่แบบบ้านๆ แต่ว่าเกียร์นี้ไอดีนี้มันจะมีโดนแน่นอนเยอะนะ นี่รีวายผมก็เลยโยกเกียร์มาใส่ดีๆให้เลย ไหนก็ใส่อัปเกรดธาตุละ อันนี้ก็อัปเกรดธาตุด้วยนะครับติดตั้งในโลหะเสียหาย แล้วก็กางเกงบากินี่คือของของดีนะ ผมใช้มานานละ ถือว่าคล้ายๆเกียร์เจ็ดดาวเลย แต่ว่าค่ามันต่ำไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ดาบปลุกพลังมาใช้นะ ได้ออโรคูดาว ชีวิตนะครับ อันนี้ก็เกียร์ของบอสนั่นเองนะ นี่โลจันทาเนี่ยผมเก็บไว้นานมากใส่เจสสิก้า แล้วก็แบบว่าไม่ได้เอามาใช้นะ ดองไว้อยู่ที่เจสสิก้าตั้งนานนะ ในที่สุดผมก็ได้ตัวมาใส่แล้ว ตอนแรกอยากได้บาร็อกจะได้มาใส่เกียร์ชิ้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกระดิ่งนะ เพราะว่าเกียร์ชิ้นเนี้ยแต่ได้ช่องกลางมันไม่ใช่หลบ skill นะ ถ้าช่องกลางเป็นหลบ skill เนี่ย ผมจะใส่ช่องท้ายเป็นเหล้าอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าช่องช่องกลางเป็นหลบ skill ใช่ไหม ผมจะใส่ช่องท้ายเป็นเหล้านะ เหล้าลงเตรียมเนี่ย มันก็จะยิงแรงขึ้นอีกนะ เออ แต่น่าเสียดายอยู่ เดี๋ยวเหล้าผมก็เลยเอาไปใส่ให้นี่เอเลนอยู่นะครับ นี่ก็คือเอาบาเมโกมาใส่เข็มขัดอมตะเศร้าๆไปนะ เออแต่บาเมโกนี้ก็น่าเปลี่ยนอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าบาเมโกมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเกียร์ถึงเพราะแร่มันเยอะ คือถ้าเกียร์ไม่ถึงมันจะกลายเป็นภาระตัวดีๆนี่เองนะครับ ตัวดีๆเข้าแกงที่เป็นภาระทีมนะ เพราะว่ามันจะดึงแร่เราเยอะมากนะครับเนี่ยดูดิ แต่อันเนี้ยคือผมใส่เกียร์แบบว่าเข็มขัดอมตะนะ มันก็เลยลดแร่เยอะนะ คือถ้าไม่ได้ใส่เข็มขัดอมตะผมบอกเลยว่าหนักมากนะ แล้วพอใส่เข็มขัดอมตะใช่ไหมตัวมันก็ไม่ถึกเท่าที่ควรนะ มันแบบว่า เป็นดาบสองคมอะ มันทำให้แร่เราลดก็จริงใช่ไหมแต่ว่า ตัว Ranger เราก็ จะหลบ skill น้อยลงอย่างเงี้ยต้าน skill ก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลย ได้อย่างเสียอย่างนะ เพราะงั้นในตัวนี้ผมถึงบอกนะว่า แนะนำว่าควรจะ ทีมฟูฟู แบบว่าเกียร์ฟูฟูอ่ะเออเกียร์ฟูฟูก่อนแล้วถึงค่อยปั้นขึ้นมานะตัวเนี้ย มันค่อนข้างกินทรัพยากรเกียร์เยอะ ผมโดนดันตลอดเลยเว้ย แต่บอสมันมี buff เดือนนี้นะมันก็เลย cooldown เร็วมากนะ รอบอสเก้าดาวเลย โอ้โหนี่ขนาดโดนดันก่อนนะเนี่ย โหแต่อัปเกรดท่าหลายๆตัวนี่คือเห็นผลจัดนะครับ แต่พอใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยสิ่งที่เราต้องแบกเพิ่มขึ้นมาก็คือแร่นะ แร่ที่เราจะเพิ่มขึ้นเพราะปกติจากจากออฟที่สี่ที่เราเลือกเป็น ลดแร่ใช่ไหมเราเปลี่ยนมาเป็นอัปเกรดธาตุเนี่ยเราจะเสียส่วนนั้นไปนะ เนี่ยฟิตผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะใส่เป็นลดแร่ดีไหม ถ้าผมสลับแต่ตอนนี้ผมก็กะว่าจะลองอย่างนี้ไปก่อน ถ้ามันแบบว่าไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ผมแบบว่าไม่อยากเจอบินดุอะดิ ผมกลัวการบินไม่อยู่แล้วมันเป็นภาระตัวเองนะ ตัวบินผมไม่ใช่ธาตุมืดด้วยอะ คือกลัวว่าบินดุเขาใส่เกียร์โหดแล้วมันกันไม่อยู่นะ คือกันไม่อยู่มันตีสองทีแตกไงผมก็เลยขี้เกียจไปเล่นกับมันนะ ตัวมันโกงอะ ถ้าตัวอื่นๆอย่างเงี้ยมันยังมีเวลาให้แบบว่ายื้อได้ไงแต่ตัวเนี้ยไม่มีเวลาเลยถ้ามันถึงป้อมปั๊บแป๊บเดียวแตกเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใส่เกียร์ถึงอ่ะ ใส่เกียร์โหดอย่างเงี้ย คือแป๊บเดียวนะครับปล่อยปล่อยมันเผิมแป๊บเดียวเนี่ยคือป้ามบ้านบึ้มได้เลยนะครับ โหแต่แต่ตอนนี้คือลั่นจริงนะครับนี่คือลั่นจัดเลยนะครับ ลั่นจัดอะไรจริงนะครับ อันนี้ผมก็เอา อะไรนะเซลลี่การบินออกจากทีมตั้งรับแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ทีมตั้งรับผมนี่คือแบบว่า เรียบร้อยนะครับ หายไปเลยนะครับไม่เหลือ เนี่ยคือถ้าเป็นบินอย่างเงี้ย มันยังพอได้สู้ไงมันยังพอได้กันได้อยู่เพราะว่า เอ่อ มันตีป้อมไม่เร็วนะ เนี่ย สมมติใช่ไหมมันมาอย่างเงี้ยแล้วการบินกันไม่ได้อย่างเงี้ยสมมติเป็นบินดุนะคือถ้ามันถึงป้อมปั๊บแป๊บเดียวก็ระเบิดแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าสมมติอย่างเงี้ยเออ เนี่ย เราก็ไม่ต้องซีเรียสไงสมมติเนี่ยมันตีได้สองสามทีเนี่ยคือเป็นบินดุนี่คือแตกไปแล้วนะครับ เนี่ยเราก็แบบว่าเออไม่ต้องพะวงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้ขนาดตัวนี้นะ ยังเหนื่อยนะครับเดี๋ยวดูดิ นี่ขนาดไม่ใช่บินดุยังเหนื่อยนะ ลองคิดสภาพถ้าเป็นบินดุนี่คือแตกไปนานแล้วนะครับ มันทำให้เราแบบใช้ไอเทมมั่วนะ เพราะเราต้องมาคอยพะวงบ้านเนี่ย มันทำให้เราไม่ได้โฟกัสนะครับ อ่า โอเค น่าจะหมดประมาณนี้นะโอเคครับทุกคน เราเจอใน stream เลย ผมว่าผมจะ stream ไอดีนี้อยู่นะครับ รอเจอใน stream ได้เลยนะทุกคนโอเคครับไปแล้วทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ